เดี๋ยวเรามาเทสนะครับ นี่นะครับ เราก็เสียบผ่านหม้อแปลงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูสตรีมนมนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ค่อยเบาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกาแฟนะครับ กาแฟนะครับ ตัวนี้ปุ่มมันก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็คือมันขึ้นเขียวแล้วนะครับ ตัวนี้ขึ้นเขียวแล้ว นี้เราก็บดกาแฟไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวขอผมใส่ด้ามชงแป๊บหนึ่งนะครับ พอเราใส่กรุ๊ปชงด้ามชงเสร็จเรากดนะครับ เรามาดูนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ